คะ ตะโกนว่าอะไรนะคะ เอาอีกหรือว่ายังไง มีมีค่ะมีมีฝากหลายเพลงเลยทีเดียววันนี้นะคะ ก็เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ลูกโป่งเนี่ยเออเป็นเพลงของลูกโป่งเองนะคะที่ได้มีโอกาสนำมา cover ใหม่นะคะ เอาใจเอ่อรุ่นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ได้เลยค่ะจับมือได้ค่ะ ห้ามดึงอย่างเดียวนะคะ โอเคงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ
ไม่ ไม่เคยโดน
คุ้นไหมคะฝันและใฝ่ไหมคะเพลงนี้ อ่ะ
อ่านออกเปล่า
เออคิดว่าวันนี้อาจจะได้เจอใครสักคนจริงไหมคะ พร้อมกันนะคะ
ที่ชีวิตใครจะมีใครสักคนที่ทำใจไม่หมด อยากให้ใครเหมือนที่คุณ มอบความรักความอบอุ่น อยากมีใครสักคนที่บอกใจของทุกคน มีความอบอุ่นที่ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนที่ทำให้ใจที่มืดมนอยากให้ใครเหมือนที่คุณ มอบความรักความอบอุ่น ซึ้งใจ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ก่อนที่ลูกโป่งจะร้องเพลงสุดท้ายนะคะ ลูกโป่งก็อยากจะอวยพรนะคะ ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ในคริสต์มาสวันนี้แล้วก็ปีใหม่หน้าที่จะมาถึงนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในวันนี้นะคะ เอาเป็นว่าเราไปสนุกกันในเพลงสุดท้ายดีกว่าค่ะ